อ่ะมาฮะข้อหกครับ เอ่อ <coughs> คำตอบตอบเป็นช่วงอะนะเมื่อกี้เห็น จำนวนจริง x ที่สอดคล้องกับสมการเนี้ยอย่างเงี้ย มีค่าอยู่ในช่วงใดต่อไปนี้ครับผมอืม สมการนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นสมการที่มีเลขยกกำลังเห็นไม่เห็น เหมือนจะยาก เหมือนจะต้องใช้ expo แต่จริงๆแล้วต้องใช้ไหม <laughs> จริงๆแล้วต้องใช้ไหม ไม่ใช้ก็ได้นะ <laughs> โอเคป่ะ นะนะนะ พี่คิดว่าไม่ใช้ก็ได้อ่ะ ลองทำดูครับลองทำดูครับ อ่ะมา ตกลงทำ
แล้วก็
ทำได้ไหม
ไม่ออก
ไม่ออกเอ้าอ่าอ่าอ่าทำให้ดู คือขั้นแรกเนี่ยต้องพยายามแปลงทุกอย่างให้กลายเป็นสองกำลัง x ก่อนนะฮะแปลงให้เป็นสองยกกำลัง x ก่อน เพราะนั้นพี่ค่อยๆทำนะดูตามมา พี่ก็จะได้เป็นสองยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลัง x บวกหนึ่งส่วนสอง นะครับ แล้วก็บวกด้วยสองยกกำลัง x ลบหนึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์ โอเคไหมบรรทัดแรก
อืม
อืมไม่ได้ทำอะไรเลยก็แค่เปลี่ยนสี่เป็นสองกำลังสอง ทีนี้พี่คูณเข้ามาแล้วนะ พี่จะได้สองยกกำลัง สอง x เอ่อ แล้วก็ บวกด้วยหนึ่ง ถูกไหมฮะเพราะว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณสองได้หนึ่ง แล้วก็บวกด้วยสองยกกำลัง x แล้วก็
อืม
ลบหนึ่ง มีค่าเท่ากับศูนย์ นะฮะ โอเคไหม
อืม
จังหวะนี้เนี่ย พี่จะเปลี่ยนพี่ขอเปลี่ยนเลยพี่บอกว่าสองยกกำลังหนึ่งมันคือสอง พี่เขียนอย่างนี้ได้ไหม
อืม
นะได้นะได้นะอืม จุดจุดนี้พี่บอกว่าให้ สองกำลัง x เท่ากับ a ไอประเภทนี้เราเคยทำยังโอ้ยพี่เขียนสลับกัน <laughs> เอาใหม่สองกำลัง x เท่ากับ a ประเภทนี้เราเคยทำยัง
อืม ก็น่าจะเคย
เออเคยอยู่แล้วแหละมาข้างหน้าจะได้เป็น สอง a ยกกำลังสองบวกกับ a แล้วก็ลบหนึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์เห็นไหมชีวิตดีดี แยกสองวงเล็บเลยครับ สอง เอ กับ a มาฮะ หนึ่งแน่ๆหนึ่งทั้งคู่แน่ๆ เครื่องหมายบวกลบอยู่ตรงไหนครับผมตัวหนึ่งต้องบวกตัวหนึ่งต้องลบครับ ถูกไหม เอาเอาบวกไว้ตรงไหนเอาลบไว้ไหนครับ
บวกไว้ไว้หน้าเหรอ
บวกไว้หน้าแปลว่าลบอยู่หลังใช่ไหมอ่าลองคูณคืนดิ ลองคูณคืนดิ ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลอ่ะคูณคืนดิได้เท่าไหร่ ใกล้คูณใกล้ได้ a ไกลคูณไกลได้ลบ สอง เอ อ่ะใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> งั้นที่ถูกคือ บวกไว้หลัง ลบไว้หน้าโอเคยัง คิดอย่างเงี้ย นะครับโอเคไหมอันนี้ถึงจะถูก นะนะ เอาละนะจุดจุดนี้เราก็จะได้ a มีค่าเท่าไหร่ครับ a มีค่าสองตัวคือลบหนึ่ง กับ เอ่อหนึ่งส่วนสอง โอเคไหม a มีค่าเท่ากับลบหนึ่งกับหนึ่งส่วนสอง นะครับ เอ่อ แต่ว่า a เนี่ย มันคือ สองยกกำลัง x ถูกปะ แต่ว่า a เนี่ยมันคือสองยกกำลัง x ก็คือสองยกกำลัง x มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง แล้วก็สองยกกำลัง x มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง งั้นตอบได้เลยว่าสองยกกำลัง x ที่มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง x มีค่าเท่าไหร่ครับ
ลบ
โอเค x มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง แล้วสองยกกำลัง x ที่มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง x มีค่าเท่าไหร่ครับ
ฮะ
<laughs> สองยกกำลัง x ที่ x มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง x มีค่าเท่าไหร่ครับ ตัวบนน่ะข้างบนน่ะ มีไหมฮะ กรณีนี้มีไหมฮะ มีไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีอ่าสมมุติว่าเป็น x เป็นศูนย์ก็จะได้หนึ่งถูกป่ะ ถ้า x เป็น เอ่อสองก็จะได้สี่ถ้า x เป็นติดลบสองก็ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ไม่มีค่าติดลบนะครับกรณีนี้คือไม่มีนะครับ โอเคไหมคำตอบก็คือ x เท่ากับลบหนึ่งฮะ จบ ทีนี้ลบหนึ่งอยู่ในช่วงใดแล้วก็ค่อยไปดูในช้อยเนาะอืม
ปรากฏอยู่ทุกอันเลย
เนี่ย เฮ้ย ข้อ A ไม่มีอยู่ในข้อ B ครับถูกไหมลบหนึ่ง เนี่ยไม่มีเห็นป่ะ
อืม
อยู่ในข้อ B ข้อเดียวครับข้อ B จึงเป็นคำตอบที่ถูกครับผมเยี่ยมนะถูกต้อง ข้อต่อไป